ว่าหนักเท่าไหร่ เป็นนาฬิกานักสำรวจนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกา Rolex คือเป็นตัว ROLEX Explorer 1 นะครับ เจ้าเรือนนี้นะครับ ซึ่งมาในโมเดล Rolex Sport นะครับโฉม Mark II นะครับ เป็นตัวสุดท้ายที่ Discon นะแต่เลททำจากเลท 904L นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ผมตัดแล้วนะครับ อันนี้ก็มีแท็กขาว แล้วก็มีเหรียญเขียว ข้างหลังนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกซองหนังนะครับ แล้วก็มีใบการ์ด เป็นพวกคู่มือ แล้วก็มีคู่มือเล็ก แล้วก็จะมีใบการ์ดมาให้นะครับ ใบการ์ดรับประกันของทาง Rolex รับประกัน 5 ปี worldwide ทั่วโลกนะครับ ได้ที่ไทยแลนด์ Bangkok ปี 2017 ลองถ่ายแบบ 4K นะครับ ถ้าอยากรู้ว่านาฬิกา ของท่านโดนปัดมาหรือไม่โดนปัดให้ดูตรงช่วงตัวเรือนตัวถังนี้ได้ครับ อย่างตัวเรือนเนี่ยคมมากในความคมตรงช่วงสันขอบเนี่ย แล้วลองดูข้างนี้คมมากอ่ะ คือเป็นมือหนึ่งได้เลยอ่ะ คมกริบเลย เห็นปะ แล้วก็ตรงช่วง 6 นาฬิกานะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมองไม่เห็นให้เราเอาแว่นลูปส่องนะครับ ตรงช่วง 6 นาฬิกาจะมีมงกุฎเลเซอร์เล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างในแต่เราต้องใช้แว่นลูปส่อง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู กระจก sapphire นะครับ ตัวนี้ก็ดำน้ำได้แค่100 เมตรนะครับเพื่อนๆ เจ้า Explorer 1 เรือนี้นะครับ ว่าหนักเท่าไหร่ แล้วก็นี่ใส่ข้อของเขาให้ครบ หนักอยู่ที่ 136 กรัมนะครับ แล้วพอเราเอาข้อที่ตัดแล้วออก ก็จะหนัก แต่มีก่อนหน้านี้ผมชั่งได้ 126 ก็จะหนักที่ 126 กรัมนะ พอตัดข้อออก ผมตัดข้อออกไป 3 ข้อ ใส่เจ้าเรือนนี้ให้ดูกัน ก็จะแบบเต็มข้อ 39 มิลก็จะสวย เห็นปะ มันก็จะเล่นแสงได้ตรง marker โชคดีมากเลยผมได้ราคาป้าย ซึ่งตอนนั้นผมได้แค่ 230,000 นะครับ แล้วผมก็เก็บมาเรียกคู่ Submarine นะครับ ถ้าขายก็จะได้กำไรขึ้นมาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆเจ้าตัวนี้นะครับ
พรายน้ำนะครับ ลอง Super Luminova ของเจ้า Explorer 1
ปี 1953 นะครับ ผ่านไป 5 ทศวรรษ
A few moments later.
เจ้านาฬิกาเรือนนี้ก็เป็นนาฬิกานักสำรวจนะครับ เจ้า Explorer 1 คนที่ใส่เจ้าเรือนนี้ก็ได้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับ ซึ่งตอนนั้นในช่วงพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ก็คือคนที่พิชิตก็คือมีน้อยมาก
One eternity later.
และเขาก็ได้สวมเจ้านาฬิกาเรือนนี้ และพอลงมาจากภูเขาก็คือนาฬิกาก็ไม่เป็นอะไรเลย ก็นั่นคือจุดเปลี่ยนของ Explorer 1 นะครับ ก็คือเป็นสุดยอดของนาฬิกาสปอร์ตกึ่งคลาสสิกใน Gen 4 นะครับ ก็ผลิตในปี 2010 ถึง 2016 นะครับ ได้ขยายจาก 36 มิลเป็น 39 มิลนะครับ มาในรหัส 214270 ตรง 369 เนี่ย Mark 1 น่ะยังเป็น White Gold นะครับ Mark ที่ 2 นะครับ ผลิตในปี 2016 ถึง 2021 นะครับ ที่เพิ่ง discontinue ไป ตัวนี้จะเป็น Mark II ซึ่งทาง marker เนี่ยจะเป็น White Gold หมดเลยนะครับเขาได้ปรับโฉมมาทำให้แสง 369 เนี่ยมีพรายน้ำ Super Luminova หมดเลยแสงสีฟ้า ก็คือทำให้ Rolex มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ ใน 2021 Rolex ก็เหมือนทำเครื่องใหม่เป็นสำรองพลังงาน 70 ชั่วโมงนะครับ สำรองพลังงานได้นานขึ้นมาในรหัส 14270 แต่ว่ารุ่นปี 2021 ที่เปิดตัวมาใหม่เนี่ย เขาได้ผลิตเป็น 36 มิล 39 มิล อย่างเจ้าเรือนนี้โฉม discon ก็ไม่ผลิตอีกแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้อ๋องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม